สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องของโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนจะได้รู้จักกับเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่ารูปร่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มันแตกต่างกันยังไง ถ้านักเรียนดูที่ภาพนะคะ เซลล์พืชนะคะที่เราเห็นตอนนี้สีฟ้านะคะ ถ้าเป็นรูปร่างของเซลล์พืชจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะ อาจจะเป็นเหลี่ยมแบบโครงสร้างแบบนี้หรืออาจจะเป็นแบบคล้ายๆสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นด้านของเซลล์สัตว์ เซลล์สัตว์จะมีลักษณะเป็นมนค่ะ มนหรือว่ากลมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ ลักษณะของเซลล์พืชนะคะ ตัวอย่างแรกอย่างเช่นเซลล์ว่านกาบหอย เซลล์ว่านกาบหอยนะคะ ว่านกาบหอยคือพืชชนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราเอามา ส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์แล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าอันนะคะ นี่คือลักษณะของเซลล์นะคะ จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ นี่คือหนึ่งเซลล์ นี่สองเซลล์ นะคะ อ่า นี่คือลักษณะของเซลล์ นะ ที่นักเรียนเห็นเป็นสีเขียวตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือปากใบของเซลล์ว่านกาบหอยนะคะ ปากใบทำหน้าที่ เปิดปิดนะคะ เป็นทางเปิดปิดให้น้ำเข้าออกนะคะ ในใบนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในรายละเอียดต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดแดงนี่คือเซลล์เซลล์สัตว์นะคะ รูปร่างของเซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะออกกลมๆนะคะ แบบนี้นะ เซลล์เม็ดเลือดแดงพบในร่างกายของคนเรานะคะ เซลล์เม็ดเลือดแดงจะทำหน้าที่ในการ ลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะคะ ไปให้กับในร่างกายของเรานะคะ ต่อไปไปดูเซลล์สาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายหางกระรอกเป็นชื่อของพืชชนิดหนึ่งนะคะ นะคะ รูปร่างจะออกเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ที่เรียนเห็นเป็นสีเขียวๆนะคะ สีเขียวๆที่อยู่ในเซลล์พืชนั่นก็คือเม็ดคลอโรฟิลล์นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในรายละเอียดถัดไปค่ะ ต่อไปเซลล์สาหร่ายไบโร เซลล์สาหร่ายสไปโรไจน่านะคะ อ่านะคะสังเกตจากลักษณะเหลี่ยมเหมือนกัน ต่อไปเซลล์เยื่อบุข้างแก้มนะคะ ก็คือตัวอย่างของเซลล์เซลล์สัตว์นะ เยื่อบุข้างแก้มก็เอามาจาก แก้มของเรานะคะ ในกระพุ้งแก้มของเรานั่นเอง เวลาเรามาส่องนะ เราก็จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ อาจจะไม่กลมซะทีเดียวนะคะ ต่อไปเซลล์เยื่อหอม เซลล์เยื่อหอมก็มีลักษณะเหลี่ยมเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของเซลล์พืชกันนะคะ เซลล์พืชภาษาอังกฤษก็คือ plant cell นะคะ ในส่วนประกอบของเซลล์พืชมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ส่วนแรกเลย ก็คือนิวเคลียสนะคะ อ่ะ นิวเคลียสก็คือส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ ตอนนี้ให้เรารู้จักชื่อไปก่อนนะคะ ถัดไปนิวคลีโอลัส นิวคลีโอลัสก็คือส่วนที่อยู่ในนิวเคลียสอีกทีหนึ่งนะคะ ถัดออกมาจากนิวเคลียสก็จะมีร่างแหเอนโดพลาซึม ร่างแหเอนโดพลาซึมตรงนี้นะคะ ถัดออกมาก็คือ Golgi body นะคะ ลักษณะของ Golgi body ถัดออกมานะคะก็จะมีไรโบโซม ไรโบโซมก็คือ ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอะไรคะอ่าไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือน เอ่อ เหมือนเมล็ด ถั่วก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี ลักษณะแบบนี้อ่ายึกยือตรงนี้นะคะ ต่อไปคลอโรพลาสต์ ลักษณะ เด่นของคลอโรพลาสต์เลยคือจะเป็นลักษณะของสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีรงควัตถุที่ชื่อว่าคลอโรฟิลอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะ และก็ลักษณะเด่นชัดของเซลล์พืชที่เห็นได้ชัดคือแวคิวโอลนะคะ แวคิวโอลของเซลล์พืช จะ มีลักษณะที่ใหญ่เด่นชัดเลยนะคะ นอกจากนี้ก็อีกอันนึงที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือไซโทพลาซึม นะคะ ไซโทพลาซึมก็คือส่วน ที่เป็นของเหลวในเซลล์นะคะ ส่วนที่เป็นของเหลวนะ แล้วของเหลวในไซโทพลาซึมเนี่ย ไอ้เจ้าไซโทพลาซึมเนี่ยก็จะมีพวก ออร์แกเนลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแวคิวโอล นะคะ นิวเคลียส ร่างแหเอนโดพลาซึม ไมโทคอนเดรีย กอลจิบอดี้นะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะอาศัยอยู่ข้างในไซโทพลาซึมอีกทีหนึ่งนะคะ ถัดออกมาก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์ตรงนี้นะ และส่วนที่อยู่นอกสุดของเซลล์พืชก็คือผนังเซลล์นะคะ ผนังเซลล์อยู่นอกสุดเลย นี่คือส่วนประกอบของเซลล์พืชค่ะ ต่อไปไปดูส่วนประกอบของเซลล์สัตว์กัน นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะมีนิวเคลียสนะคะ แล้วก็มีนิวคลีโอลัสอยู่ข้างในนิวเคลียสอีกทีนึง แล้วก็มีร่างแหเอนโดพลาซึมเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้เซลล์สัตว์ก็ยังมี ไรโบโซมนะคะ แล้วก็มีไมโทคอนเดรียเหมือนกันนะคะ มีกอลจิบอดี้ มีแวคิวโอลนะคะ แวคิวโอลของเซลล์สัตว์จะมีขนาดเล็กกว่า เซลล์พืชนะคะ นอกจากนี้นะคะ เซลล์สัตว์ ข้อแตกต่างของเซลล์สัตว์จากเซลล์พืชก็คือเซลล์สัตว์จะมีเซนทริโอลนะคะ และก็จะมีไรโซโซมค่ะ และก็เซลล์สัตว์ก็ยังมีไซโทพลาซึมเหมือนกันนะคะ ลักษณะแตกต่างของ เซลล์สัตว์ที่ต่างจากเซลล์พืชอีกอันนึงก็คือเซลล์สัตว์จะมีเฉพาะผนังเอ่อเซลล์สัตว์จะมีเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์นะ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์นะคะ ต่อไปไปดูหน้าที่และส่วนต่างๆของเซลล์กันเลย ข้อแตกต่างของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ นอกจากว่าเซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์แล้วนะคะ แล้วเซลล์สัตว์ก็ยังมีออร์แกเนลที่ชื่อว่า เซนทริโอลนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไลโซโซมนะคะ คุณจะเขียนโน้ตย่อให้ตรงนี้นะคะ ต่างจาก เซลล์ พืชก็คือ ไม่มี ผนังเซลล์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ก็จะมี มีเพิ่มขึ้นมาในเซลล์สัตว์ก็จะมีเซนทริโอล แล้วก็ไลโซโซมนะคะ ส่วน นี่คือข้อแตกต่างของเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างที่เซลล์สัตว์ต่างจากเซลล์พืชนะคะ ส่วน องค์ประกอบหรือว่าออร์แกเนลอื่นๆก็ยังคงมีเหมือนกันนะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ต่างๆของเซลล์กันเลยค่ะ หน้าที่แรกผนังเซลล์นะคะ ผนังเซลล์จะพบ เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดใช่ไหมคะ ส่วนที่อยู่นอกสุดของเซลล์ ของเซลล์พืชนะคะ ส่วนเซลล์สัตว์ไม่มีนะคะ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์นะ ต่อไปนะคะ ตามนี้เลย พบในเซลล์พืชเท่านั้น หน้าที่ของผนังเซลล์นะคะ ช่วยทำให้เซลล์คงรูปร่างอยู่ได้นะคะ ส่วนสารสามารถผ่านได้อย่างอิสระนะคะ องค์ประกอบของผนังเซลล์นะคะ ก็จะเป็น องค์ประกอบพวกเซลลูโลส หรือไม่ก็พวกเพคตินนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบถัดเข้ามาอีกนะคะ ใน ถัดเข้ามาก็จะมีเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ มีทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะ พบได้ทั้งเซลล์พืช และเซลล์สัตว์นะคะ อ่าเยื่อหุ้มเซลล์หรือภาษาอังกฤษอ่านว่า cell membrane นะคะ คุณสมบัติลักษณะเฉพาะของเยื่อหุ้มเซลล์ก็คือลักษณะเป็นเยื่อเลือกผ่าน เยื่อเลือกผ่านหมายความว่ายอมให้สารบางชนิดผ่านได้นะคะ และสารบางชนิดก็อาจจะผ่านเข้าไม่ได้นะคะ อ่าเยื่อหุ้มเซลล์ ลักษณะโครงสร้างหลักจะมีพวกฟอส phospholipid bilayer นะคะ และก็ มีคอเลสเตอรอลนะคะทำให้เกิดความลื่นไหลได้นะคะ ต่อไปไปดูส่วนประกอบ ต่อไปก็คือนิวเคลียสนะคะนิวเคลียส นิวเคลียสคือตรงไหนนิวเคลียสคือ ก้อนทั้งหมดนี้เลยนะคะ เราจะเรียกมันว่านิวเคลียสนะคะ นิวเคลียสมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนิวเคลียสก็เปรียบเสมือนเจ้าเมืองนะคะ เจ้าเมือง คอย ควบคุมเมืองนะคะ เจ้าเมืองควบคุมนะคะ แล้วก็ ลักษณะอีกอันนึง หน้าที่อันนึงก็คือถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจาก รุ่นพ่อแม่ไปยังสู่รุ่นลูกหลานต่อไป ลักษณะทางพันธุกรรมก็อาจจะเช่น การมีตาชั้นเดียว ตาชั้นเดียว หรือตาสองชั้นก็ได้นะคะ หรือลักษณะของผม ผมเป็นไง ผมหยิกผมตรง นะคะ นี่คือตัวอย่างของลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ และก็ในนิวเคลียสจะมีนิวคลีโอลัส เรามาดูนิวคลีโอลัสเลย นิวคลีโอลัสก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางของนิวเคลียสนั่นเองนะคะ หน้าที่ของนิวคลีโอลัสจะสร้างหรือว่าสังเคราะห์ อาร์ เอ็น เอ นั่นเองนะคะ และก็ยังสร้างไรโบโซมนะคะ แล้วถูกแล้วไรโบโซมก็จะถูกส่งออก ทาง นิวเคลียสพอร์นะคะ นิวเคลียสพอร์ นะคะ ก็เหมือนเป็น เป็นรูเป็นช่องนะคะ เป็นช่องของนิวเคลียสนะคะ ที่จะส่งไรโบโซมออกมา แล้วส่งไปที่ไหน ส่งไปยังไซโทพลาซึมต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดู ต่อไปร่างแหเอนโดพลาซึมนะคะ ร่างแหเอนโดพลาซึมก็คือส่วนที่อยู่ อยู่รอบๆนิวเคลียสอีกทีหนึ่งนะคะ ร่างแหเอนโดพลาซึม ภาษาอังกฤษก็คือ endoplasmic reticulum นะคะ ร่างแหเอนโดพลาซึมจะแบ่งได้สองชนิด คือ เอส อี อาร์ แล้วก็ อาร์ อี อาร์ อี อาร์ ก็มาจากตัวนี้เลยค่ะ อี อาร์ นะก็คือ endoplasmic reticulum หรือว่าร่างแห endoplasm ตัวแรก เอส อี อาร์ เอส อี อาร์ ย่อมาจาก smooth smooth นะคะอ่ะ smooth นะคะ smooth endoplasmic reticulum smooth เนี่ยแปลว่าเรียบ เพราะฉะนั้น เอส อี อาร์ ก็ก็คือร่างแห endoplasm ชนิดเรียบนั่นเองนะคะ หน้าที่ของร่างแห endoplasm ชนิดเรียบ หรือว่า เอส อี อาร์ นะคะ จะกำจัดสารพิษ และก็สร้างสารพวกสเตียรอยด์นะคะ ต่อไปไปดูชนิดที่สอง อาร์ อี อาร์ อาร์ อี อาร์ นะ อาร์ อี อาร์ นะคะ อาร์ อี อาร์ ย่อมาจาก rough endoplasmic reticulum นะคะ rough แปลว่าอะไร rough แปลว่าขรุขระนั่นเองนะคะ rough แปลว่าขรุขระนะคะ อาร์ อี อาร์ นั่นคือร่างแห endoplasm ชนิดขรุขระนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีไรโบโซม จำได้ไหมคะ ไรโบโซมที่นิวเคลียสเป็นผู้สร้างใช่ไหมคะอ่ะจะมีไรโบโซม จำได้ไหมคะ ไรโบโซมก็คือนิวเคลียสนะ นิวเคลียสเป็นผู้สร้างไรโบโซม หลังจากที่ไรโบโซมถูกสร้างก็จะมาเกาะอยู่ที่ endoplasmic reticulum นะคะ หรือว่าร่างแห endoplasm ชนิดขรุขระนั่นเองนะคะ อาร์ อี อาร์ ก็อยู่ติดกับนิวเคลียสนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ อาร์ อี อาร์ ก็ยังสร้างโปรตีนส่งออกนอกเซลล์ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าตามภาพนี้นะคะ อ่า นี่คือ อาร์ อี อาร์ ก็คือร่างแห endoplasm ชนิดขรุขระ ส่วนตรงนี้นะคะ ภาพนี้ก็คือ เอ่อ เอส อี อาร์ ก็คือร่างแห endoplasm ชนิดเรียบนั่นเอง ต่อไปไปดูหน้าที่ออร์แกเนลต่อไปก็คือ Golgi body นะคะ Golgi body คือตรงไหนนะนี่เองนะคะ นี่คือ Golgi body หน้าที่ของ Golgi body นะคะทำจะทำหน้าที่เก็บสะสมสารที่เซลล์สร้างขึ้นนะคะ ก่อนที่จะลำเลียงออกนอกเซลล์นะคะ แล้วก็สารส่วนใหญ่ที่ถูกลำเลียงออกไปก็จะเป็นสารพวกโปรตีนนะคะ นอกจากนี้ Golgi body ก็ยังสร้างถุง vesicle นะคะ ต่อไปไมโทคอนเดรีย ไมโทคอนเดรียนะคะ รูปร่างลักษณะคล้ายๆกับเม็ดเมล็ดถั่วนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะอ่าหยักๆยืดๆแบบนี้ข้างในนะคะ หน้าที่ของไมโทคอนเดรียก็สร้างพลังงาน ถ้าเปรียบเสมือนเอ่อการทำงานแล้วไมโทคอนเดรียก็เป็นเหมือนแบบเอ่อเป็นโรงงานนะโรงงาน โรงงานที่ สร้างพลังงาน ให้กับเซลล์นั่นเองนะคะ หน้าที่ของไมโทคอนเดรียนะคะก็เปรียบเสมือนโรงงานสร้างพลังงานให้กับเซลล์นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดู vacuole กันนะคะ vacuole อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ความแตกต่างของ vacuole ก็คือ ถ้าในเซลล์พืชนะ vacuole จะมีขนาดใหญ่กว่าเซลล์สัตว์อ๋อใหญ่กว่าเซลล์สัตว์นั่นเองนะคะ vacuole จะมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่หนึ่งเรียกว่า contractile vacuole นะคะ contractile vacuole จะทำหน้าที่กำจัดน้ำส่วนเกิน แล้วก็ของเสียออกจากเซลล์ จะพบมากในโปรโตซัวน้ำจืดนะคะ ต่อไป central ต่อไป central vacuole หรือว่า sap vacuole จะทำหน้าที่เก็บของเหลว แล้วก็ควบคุมสมดุลของน้ำนะคะ พบในเซลล์พืชนะคะ ต่อไป food vacuole นะคะ จะทำหน้าที่เก็บอาหารนะคะ อันนี้จะพบในพวกเซลล์เม็ดเลือดขาว และก็เซลล์สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ ต่อไปเรามาดูไรโบโซม ไรโบโซมนะคะ พบได้ทั้งเซลล์พืช และเซลล์สัตว์นะคะ ชื่อมันอาจจะคล้ายๆกันกับไลโซโซมเนี่ยอย่าอย่าไปงงนะ อันนี้คือไร ไรโบโซมนะคะ หน้าที่ของไรโบโซม ไรโบโซมจะ สร้างโปรตีนไว้นอกเซลล์นะคะ ต่อไปไปดูคลอโรพลาสต์ อ่าคลอโรพลาสต์ลักษณะเด่นของคลอโรพลาสต์เลยนะคะ จะมีสี สีเขียวเนื่องจากว่ามันจะมี รงควัตถุที่ เรียงซ้อนกันเหมือนเหรียญนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนเหรียญเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆอยู่ข้างในคลอโรพลาสต์อีกทีหนึ่ง ซึ่งเราจะเรียกมันว่า คลอโรฟิลล์ค่ะ หน้าที่ของคลอโรพลาสต์นะคะ จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือว่าการ การสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ โดยนะคะคลอโรพลาสต์เนี่ย ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวจับพลังงานแสงนะคะ ดึงเข้ามาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือการสร้างอาหารของพืชค่ะ ต่อไปเรามาดูไลโซโซม อย่างงงนะเมื่อกี้เมื่อกี้ ไลโบโซมนะตัว R นะคะหรือว่ารอเรือไรโบโซม อันนี้คือตัว L R หรือไลโซโซมลอลิงนะคะ ออกเสียงให้ถูกนะ ไลโซโซม ไลโซโซมถ้าเปรียบเทียบแล้วนะคะ เปรียบเสมือน รถ รถ อะไรอะ รถขยะก็ได้ค่ะ รถเก็บขยะประมาณนี้นะคะ รถเก็บขยะ อืม นะ อย่างที่บอกไลโซโซมก็จะพบเฉพาะในเซลล์พืช อ่า ตัวที พบเฉพาะในเซลล์สัตว์นะคะ อ่า รูปร่างของไลโซโซมนะคะ ไลโซโซมก็จะอย่างที่ครูบอกเปรียบเสมือนรถเก็บขยะใช่ไหมคะ ก็จะกำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมนะคะ ต่อไปเซนทริโอลนะคะ เซนทริโอลนะคะ พบเฉพาะในเซลล์สัตว์เท่านั้นนะ หน้าที่ของเซนทริโอลก็คือสร้าง spindle fiber นะคะ ในการแยกโครโมโซมในการแบ่งเซลล์นะคะ โอเคค่ะ นี่คือ ส่วนประกอบที่อยู่ในเซลล์ต่างๆนะคะ แล้ว ค่ะ นี่คือส่วนประกอบที่อยู่ภายในทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ แล้วก็วันนี้นักเรียนได้ทราบเรื่องของส่วนประกอบที่อยู่ในเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์ และก็ยังทราบหน้าที่ของส่วน ต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้อีกทีนะคะ สรุปแล้วนะคะ นักเรียนจะ จำ นักเรียนจะต้องจำส่วนประกอบที่อยู่ในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ แล้วก็แยกให้ได้ว่ามันมี ความแตกต่างกันยังไงนะคะ ลักษณะเด่นของเซลล์พืชนะคะ ก็มีลักษณะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมนะคะ ถ้าเรียนเห็นนะคะ เอ่อนะคะ เพราะว่ามันจะมี ส่วนที่เรียกว่าผนังเซลล์นะคะ อยู่ภายนอกสุดนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นอีกอันนึงของเซลล์พืชก็จะมีคลอโรพลาสต์นะคะ คลอโรพลาสต์ก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียว นะคะ เพราะว่าช่วยในกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นอีกอันนึงก็คือเซลล์พืชจะมีแวคิวโอลที่มี ขนาดใหญ่นะคะ ต่อไปถ้าเป็นเซลล์สัตว์นะคะ เซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ารูปร่างของเซลล์สัตว์จะไม่ได้ออกเหลี่ยมนะ จะออกกลมหรือว่าเป็นมนๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ข้อแตกต่างที่เซลล์สัตว์ต่างจากเซลล์พืชก็คืออ่าเมื่อกี้บอกว่าไม่มีผนังเซลล์ไปแล้วนะคะ อ่าเซลล์สัตว์จะมีเซนทริโอลนะคะ เซนทริโอลแล้ว แล้วก็มีไลโซโซมนะคะ ค่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ